สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ยายจ่อยก็พาเลาะอีกแล้วนะคะ มาดามหอบศาสตร์พาเลาะค่ะพี่น้อง ก็นี่เลยวันนี้วันแม่นะคะ วันแม่ก็คืออาหาอะไรแบบของขวัญให้ตัวเองสักหน่อย ตัวเองก็เป็นแม่เนาะ แล้วก็ลูกๆก็อยู่ไกลใช่ไหมคะ วันนี้ยายจ่อยก็เลยนี่เลยพาเลาะดูต้นไม้นะคะ แต่ต้นนี้สวยมาก ต้นกระบองเพชรต้นนี้สวยยายจ่อยชอบนะคะ ชอบมากเลย แต่ราคานะคะ ราคาเนาะ ค่อนข้างจะแพงนะคะเนาะ กระบองเพชรต้นนี้ก็ราคาประมาณ หกสิบเก้า เหรียญนะคะเนาะ แล้วก็มีต้นกล้วยนะคะ กล้วยต้นใหญ่มาก ราคา หกสิบเก้า เช่นกันนะคะ ต้นใหญ่นะคะเนาะ ซึ่งไม่เหมาะกับบ้านยายจ่อยนะคะ บ้านยายจ่อยนิดเดียวเองเนาะ พื้นที่เล็กๆแคบๆนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นยายจ่อยก็เลือกนะคะ เลือกเอาต้นไม้ที่มัน อ่า เหมาะสมนะคะ แต่ชอบมากอะ ชอบต้นนี้ ชอบต้นนี้มากเลยอะ หกสิบเก้า เหรียญนะคะ กระบองเพชรต้นนี้กระถางใหญ่นะคะพี่น้อง นะ มันกระถางใหญ่ต้นใหญ่มากแล้วด้วย ซึ่งยายจ่อยชอบนะคะ ตอนนี้ก็เป็นไซส์เล็กนะคะ ต้นไม้ไซส์เล็กหน่อยเนาะ ไซส์กลางค่ะ ไซส์กลาง อันนี้น่าจะเป็นไซส์กลางนะคะ ราคาก็จะย่อมเยาลงมาอีกนิดนึงเนาะ นี่เลย กับต้นไม้ใบเขียวๆนะคะเนาะ ซึ่งยายจ่อยอยากได้ของขวัญให้กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นป้าก็ให้ตังค์นะคะ ให้ตังค์ไปหาเลือกเอาเองนะ ชอบใจอะไรก็เอาเองเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ สำหรับป้าเนาะ อืม น้อยมากป้าจะซื้อต้นไม้ให้ยายจ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วยายจ่อยเลือกเองนะคะ นี่พี่น้องขา ถูกใจค่ะ ถูกใจใช่เลยกับต้นนี้นะคะ ยายจ่อยเลือกเอาต้นนี้ละค่ะเนาะ พี่น้องขานะคะ ราคา ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะคะ พี่น้อง ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะ อ๋อ ก็ตีซะว่า ยี่สิบสอง แหละเนาะ แต่ยายจ่อยก็ซื้อนะคะ เอานะเนาะ เลือกเอาต้นนี้เลย ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาคือต้นอะไร เขาเรียกชื่อว่าอะไรนะคะ แต่ยายจ่อยชอบลักษณะชอบใบชอบลวดลายของเขานะ เขามีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นของเขานะคะเนาะพี่น้องนะคะเนาะ แล้วยายจ่อยก็พาชมต่อนะคะ นี่เลยต้นเฟิร์นใช่ไหม แล้วก็ดอกไม้กระจุงกระจิงนะคะ สีสวยสดใสนะ อันนี้สวยจะเป็นสวยหวาน แต่ยายจ่อยก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะคะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าดอกอะไร แต่ก็ชอบนะคะ เนาะ มันเป็นอะไรกับดอกไม้นะ ชอบมาก แต่ว่าอ่าดอกไม้พวกนี้ยายจ่อยเลี้ยงไม่รอดละค่ะนะคะ เลี้ยงไม่เคยรอดนะคะ กล้วยไม้เนาะ กล้วยไม้ยายจ่อยก็ซื้อมาประจำนะคะ พอมันแห้งมันเหี่ยวเราก็ทิ้ง แต่ต้นนี้คือยายจ่อยไม่รู้จริงๆนะคะ ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไร ดอกเขาก็จะมีความพิเศษอยู่นะ เป็นดอกเขาลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็เอ่อราคาน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เหรียญนะ อันนี้เนาะ เนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเอ่อดอกไม้แบบ ยายจ่อยไม่รู้จักชื่อหรอกแต่ละชนิดนะคะ แต่ว่ายายจ่อยชอบลักษณะของใบแล้วก็ลวดลายของใบนะคะเนาะ แล้วก็ดูกับว่าเข้ากับยายจ่อยไหม กับการเลี้ยงดูเขานะคะ เพราะยายจ่อยซื้อมาเยอะมากต้นไม้แล้วมันก็ตายนะคะ เนาะ ยายจ่อยเลี้ยงดูไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ต้นเนี้ยต้นเนี้ยต้นเนี้ยโอ้โหชอบมากเลยอ่ะ มันมีความพิเศษนะคะ มีความพิเศษที่ใบเขาซ้อนกันแบบชันน่ะ ลักษณะเขาสวยเนาะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่เก่านะคะ ที่เก่าที่เดิมที่ยายจ่อยเคยลงคลิปไปเนาะ กับกระบองเพชรนานาพันธุ์นะคะ ซึ่งยายจ่อยก็ชอบจริงๆแล้ววันนี้ยายจ่อยตั้งใจจะไปเอากระบองเพชรแหละ แต่ไปดูไปดูมาแล้ว ก็คือกระบองเพชรยายจ่อยกลัวหนามมันน่ะนะคะเนาะ โอ้สับปะรดก็ออกลูกออกหัวแล้วอะนะคะ โอเคเนาะพี่น้องค่ะ คลิปนี้นะคะยายจ่อยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ กับของขวัญวันแม่ยายจ่อยเนาะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ บ๊ายบายนะคะ พี่น้องขาเนาะยายจ่อยได้ต้นไม้หนึ่ง